ลุกขึ้น
เงินเหรอ
ลุกขึ้น โอเค
เออให้ตกใส่พี่ทำไม
เอาเดินขึ้นมาทีนี้เดิน
โอ้ยดินใส่ตาคน
มาเดินขึ้นมาเร็วมันค่ำแล้ว หนึ่งสองสาม
ตึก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 
มาเอาใหม่อะไรเยอะแยะ
เอาใหม่แล้ว
เดินเอา
เอาเหรอ
ครับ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 เอ้ยเอ้ย
ตกสระน้ำ
เอาเดินขึ้นทีนี้เดินขึ้น เฮลมียัง
ขึ้นได้ไหม
ถ่ายไว้
เฮลมีพิษ
เสื้อจะมี
เฮึบ
เวทมนต์สะกด
เร็ว พี่ออมไม่ต้องจับตูดน้องขึ้นได้ เอาใหม่เหรอ เดิน พี่ออมหลบหลบหลบ
บันได ทำบันได ใส่ดิน
ไว้เงิน ไว้ ร้องทำไม
ถือว่าเป็น
เหมือนจะมี
แบบนั้นเหรอลูก
ขึ้นบันไดคิน ดึกดึกดึก ดึก ดึกตีลังกา
อ่ะได้ได้ได้อะไรดื้อดื้อดื้อดู อะไรดื้อดื้อดื้ออะไรนะ
คิน
ติ๊กตอก
หนึ่งสองสามตืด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 
อ่ะตืดตืดตืด
ตืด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 คินหันไปทางนู้น
หันไปโน่น
คินดูพี่ คินหันนี่คินดูนี่ตืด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 
โอ้ยพอแล้วขึ้นมา
ขึ้นได้ไหมขึ้นเหมือนพี่ออมได้ไหม
เมื่อยแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยหมดหมด
อุ้ย
เอาเออ เอออย่างเดียวไม่เจ็บ จืดสี
ดื้อก็แบบนั้นแหละ
ที่ตี
ออมหลบน้องนี่ออมหลบน้องนี่น้องขึ้นมา
พอแล้วมาขึ้นมากลับบ้านมันมืดแล้ว